สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดหนึ่งนะครับทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใคร ครับคลิปสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเลขสรุป2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ เลขดับ2ตัวบน2ตัวล่างให้ด้วยนะครับผม จะผ่านไม่ผ่านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ทำตามสูตรนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลข ดับ2ตัวล่างไปกลับนะครับชุดรับกินนะครับอันนี้คือชุดรับกินแล้วก็จะมีชุด เต็มอีกทีหนึ่งนะครับชุดเต็มอีกทีหนึ่งอันนี้ คิดว่าน่าจะดับผ่านเอาอยู่เป็นชุดรับกินเลยก็ว่าได้นะครับผม ถ้าชนเด่นเพื่อนๆนะครับก็ เพื่อนๆควรจะเลือกเด่นเอาไว้บ้างนะครับผมอย่าตัดดับทิ้งเสียทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นการเสียโอกาสนะครับผมก็ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ เลขดับ2ตัวล่างก็จะเป็น0330 1331นะครับผม0440 0770 1441 2332 1771 1881 3553 3663 8998 99 78 87 6996 5995 5885สำหรับหางนี้ก็ชนเลขเด่นผมนะครับ5995นะครับผม ก็ชนเลขเด่นผมอยู่หางหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเลขชุดสรุป2ตัวบนนะครับไปกลับประจำงวดวันที่ 16/07/2565 นะครับผม เด่นสุดก็คือสีแดงนะครับเด่นสุดก็คือสีแดง สำหรับสีเขียวสีฟ้านี้นะครับก็ เป็นเด่นรองๆนะครับผมเป็นเด่นรองๆไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่เป็นเลขอ่อนกำลังนะครับผม เลขอ่อนกำลังก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าสีแดงจะมาเสมอไปนะครับผม ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่า จะชอบหางไหนนะครับชอบแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะครับผม ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม ก็นำข้อมูลที่ตัดแล้วตัดอีกนะครับมาลงให้นะครับ จากหลายๆหางนะครับ คลิปนี้จะไม่ลงเยอะนะครับ ถูกคือถูกหลุดคือหลุดนะครับผม บางทีเราลงเยอะไม่เข้าก็มีนะครับ ก็เลยทำน้อยหางลงนะครับตัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเลขดับแต้ม2ตัวล่างนะครับแต้ม3นะครับผม ถ้าชนแต้มเด่นเพื่อนๆก็คงเด่นเอาไว้นะครับผม คงเด่นเอาไว้เพียงแต่ว่าอย่าจัดมากอย่าจัดเยอะนะครับผม เคยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล5ใบ10ใบ15ใบให้ลดเหลือ 2-3 ใบเต็มที่ก็5ใบนะครับผม ตัดทิ้งเสียทีเดียวเดี๋ยวจะเป็นการเสียโอกาสนะครับผม เผื่อเลขแต้มดับของผมหลุดนะครับขอเตือนเอาไว้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นเลขเด่น2ตัวล่างไปกลับนะครับ0 1 1 0 2 9 9 2 5 7 7 5 5 9 9 5ก็ชนเลขดับนะครับเด่นชนดับนะครับเพื่อนๆจะเลือกเด่นหรือดับ ก็ จัดตามที่เพื่อนๆคิดว่านะครับให้น้ำหนักไปทางดับหรือทางเด่นก็ สุดแท้แต่นะครับผมแล้วก็จะมี 7997 4774 นะครับ6หางนะครับ1 2 3 4 5 6 6หางไปกลับนะครับ2ตัวล่างนะครับผม อันนี้เป็นเลขดับ2ตัวล่างชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ที่ ก่อนหน้านั้นก็ดึงออกจากนี่นะครับดึงออกจากชุดนี้เลยนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดเต็มนะครับดับ2ตัวล่างไปกลับชุดเต็มนะครับ ถ้าใครกลัวว่าจะหลุดในนี้ก็ ไปดูสูตรก่อนหน้านั้นได้นะครับก็ดึงออกจากนี้นะครับผมดึงออกจากนี้เลย2ตัวล่างโอเคถูกต้องนะครับดึงออกจากชุดนี้เลยนะครับผม อันนี้เลขดับ2ตัวบนไปกลับนะครับผมก็เลขแจ่มแจ้วอยู่นะครับคงไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับแต้มดับ2ตัวล่างก็ให้ดับแต้ม0นะครับงวด2ตัวบนนะครับให้ดับแต้ม0ให้ดับแต้ม0นะครับ ในนี้มีติดแต้ม0ไหมก็จะมี1991นะครับ1991ในนี้มีติดหางเดียวนะครับแต้ม0แต้มดับ2ตัวบนนะครับแต้ม0ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอด1จนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม